สวัสดีครับ มาพบกับผม Thailee จาก Thailee Channel นะครับ วันนี้ผมจะมาเปิดกาชาเกียร์กันนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปรับกบกันก่อนนะครับ ผมได้เตรียมแร่ม่วงไว้ 25,600 แล้วนะครับ ก็เข้าไปรับกบกันครับ นี่ฮะ กบ 3 ตัวรอเราอยู่ รับมาเลย โอเค ลองกด refresh ไปทีนึงครับ เป็นแร่ขาวนะ เราก็รับมาเลย เฮ้ย โอเคครับ เสร็จแล้วครับ ไปครับ เดี๋ยวเราไปเปิดเกียร์กัน ผมจะเปิด 600 รูบี้นะครับ หรือก็คือ 3 รอบนั่นเองนะ นี่นะครับ เพิ่มโอกาสอยู่นะ ก็มาเปิดกันได้นะฮะ ไป ชิ้นที่ผมอยากได้มากที่สุดก็เป็นของธาตุน้ำนะครับผม แต่จริงๆก็ได้ทุกชิ้นแหละ ขอให้ออกก็พอ ไปครับ รอบแรก จะได้อะไร ตื่นเต้นนะเนี่ย ไป ขอสักชิ้น ขอสักชิ้น เกียร์ 7 5 ดาว อะไรกันครับเนี่ย เกียร์7อยู่ไหนเกียร์7โอ้หมดแล้วนะฮะรอบแรก ผ่านไปก็เกลือเลยนะครับผม ไปเดี๋ยวรอบที่2กัน เดี๋ยวออกมาหน้านี้ก่อน โอเค ไปรอบ2มาหน่อยเกียร์7เกียร์7ขอสักชิ้น มาไหมมาไหม ไม่มานะครับเกียร์7ของเรา รอบสุดท้ายครับรอบสุดท้ายพอแล้วนะครับ ไป เกียร์กบก็ยังดีนะ สักชิ้นสักชิ้นเอาหน่อย โอ้โห เกลือครับ เกลือกันตามระเบียบ พอแล้วครับ เดี๋ยวผมขอมารับกบในนี้หน่อยนะครับ ร้านค้า แล้ววันนี้จะมาเปิด กล่อง Ranger 8 ดาวด้วยนะครับ เพราะว่ามันมี Ranger ที่ผมอยากได้อยู่นะครับก็คือ บอสจระเข้นะครับผม1ใน29ตัวนะครับทั้งหมด มาบอสเค เปิดเกียร์ไม่ได้มาหน่อยเถอะนะบอสเคนะ ไปครับ บอสเค โอ้โห แดนนะครับ เกลืออีกแล้ว เฮ้ย ครับผม สำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ